กลับหายได้พี่น้อง กลับหายครับผมกลับหาย กลับหายไปใส กลับหายไปใสกลับหายไปใสเรียบร้อยครับผมผมบอกแล้วพี่น้อง ว่าได้ได้รุ่นแน่นอนนี่ครับ เอาเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยยังอยู่ กลับหายอีกแล้วพี่น้อง กลับหายอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกลับหายอีกแล้ว เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน มีใส่บ่ เฮ้ยหนักหนักพี่น้องหนักหนักอยู่หนัก มาเบิ่งน้ำกันครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายอยู่ในเอาหน่อยได้พี่น้องนั่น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 ครับนั่นครับ สวัสดีครับผม มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง พามายามหนูครับผมเมื่อวานมาดักหนูไว้ ประมาณจากสิบหลังนี่แหละพี่น้องมาคำๆครับผมบริไทย ตอน ดักตอนยังให้เบิ้งครับผม อุปกรณ์ที่ใส่ก็เป็นกับเหล็กพี่น้องกับเหล็กคือเก่าแล้วก็ เหยื่อกับปูกับปูเผาเด้อพี่น้องมื้อนี้ใส่เป็นเหยื่อกับปูเผา นี่ครับเบิ้งจุดแรกกันพี่น้อง จุดแรกเป็นไม้สะพี่น้องไม้สะ ไม้สะครับผมโอเคครับ ไปรุ่นกันเลยพี่น้อง สะ จุดนี้ดักไว้สองหลังครับผมดักไว้สองหลัง มาลุ้นน้ำกันครับผม ปีนี้ส่งแปลนพี่น้องสะเนินนี้มาใส่สุปีครับหมานทุกปี ปีนี้ส่งแปลน จุดแรกเหยื่อขี้ไก่บ่เอาเลยพี่น้องพี่น้องร่อยร่อยไปแล้วก็มีอีกหลังหนึ่งอยู่พูนครับ จุดแรกบ่เอาครับผม จุดแรกเป็นเหยื่อขี้ไต่บ่ทำงานพี่น้องมันก็มีรอยอยู่ที่พี่น้องมีรอย กัด หากินหาอยู่หากินอยู่เด้ครับ อีกจุดหนึ่งเป็นเหยื่อกับปูครับผม อีกจุดหนึ่งดักเป็นเหยื่อกับปู รุ่นน้ำกันครับ สิเซ็ตบ่ ตาอันนี้ผมดักไว้สองอัน อยู่นี่ครับอยู่ข้างในนี่พี่น้อง เดี๋ยว แต่ว่าก็มีรอยเพิ่นมาหยอดเขายิ่งพี่น้องบ่รู้สิเป็นจังไดอุ้ยบ่เอาเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นรอยพี่น้องรอย บ่เอา สองหลังสองเหยื่อพี่น้องบ่ได้ผลบ่ได้การเลยครับ เป็นเหยื่อ กับปูเผากับเหยื่อไต่ มีรอยเพิ่นมาหยอดเขายิ่งพี่น้อง กาสิเซ็ตเขาเจ้าไปแล้ว ผมเห็นรอยกองเขาอยู่ อาจสิเซ็ตเพิ่นไปแล้วก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ เป็นจุดต่อไปเป็นริมห้วยอีกห้าหกหลังครับผม จุดนี้ยังบ่มีผู้ใดลงไปพี่น้องเปิดซิ่ง งามได้ลุ้นแน่นอนโอเคผมไปกันครับ มาลุ้นกันต่อครับผม นี่ครับพี่น้องเบิ้งไม้น้ำกัน อันนี้ก็เป็นริมห้วยแต่ปีนี้ส่งหกพี่น้องปีนี้ส่งหกซื้อปีสิบหกปานนี้ ซื้อปีก็สิเป็นเห็นเป็นน้ำอันนี้สิบ่ขึ้นหลายปานนี้ก็สิเป็นป่าหญ้าเลาะใส่ง่าย เมื่อวานผมมาผมก็ดักสี่หาอันครับผม แต่ว่าก็ได้ลุ้นครับงามพี่น้องงาม จุดนี้ได้ลุ้นเลยครับ ได้ซุปีพี่น้องจุดนี้ ไปลุ้นน้ำกันครับผม ใส่เป็นเหยื่อ จุดนี้ใส่เป็นเหยื่อกับปูเผาพี่น้อง ใส่เป็นเหยื่อกับปูเผา ไปลุ้นน้ำกันครับ หกจักหน่อยพี่น้อง จุดแรกอยู่นี่ครับผม มีโตบ่ กลับหายได้พี่น้อง กลับหายครับผมกลับหาย กลับหายไปใส กลับหายไปใสกลับหายไปใสเรียบร้อยครับผมผมบอกแล้วพี่น้อง ว่าได้ได้รุ่นแน่นอนนี่ครับ นี่ครับพี่น้องโอเคครับเดี๋ยวเอาตัวมาให้เบิ้งพี่น้อง ใหญ่ๆเลย นี่ครับพี่น้องเหยื่อกับปูเผาใส่สวยๆครับผม เหยื่อกับปูเผาบ่ผิดหวังครับ ใส่สวยๆนี่พี่น้องเหยื่อ โอเคครับผม มันหมานครับ รุ่นกันต่อครับผม ได้การเลยพี่น้องได้การครับผม รุ่นกันต่อครับเหยื่อกับปูเผาพี่น้อง เหยื่อกับปูเผา หกจักหน่อย นี่ครับ ใกล้ๆกันเลยพี่น้องมันบ่ค่อยมีหม่องใส่ปานใด ผมก็ใส่จ่อๆกันเลยครับผม กลับหายอีกแล้วพี่น้อง กลับหายอีกแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกลับหายอีกแล้ว เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน มีใส่บ่เฮ้ยหนักๆพี่น้องหนักๆอยู่หนักอยู่ มีตัวบ่ อุ้ยพี่น้องหนูน้อยมาเอาก่อนอุ้ย เซ็งเซ็งพี่น้องดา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  หนูน้อยมาเอาก่อนโอเคครับผม หนูน้อยมาเอาก่อนพี่น้องโอ้ยเซ็งเลยผมนึกว่าเป็นหนูใหญ่ เซ็งเซ็ง หาก่อนพี่น้อง ผมเดียวหาหมาย เจอแล้วครับ อีกจุดหนึ่งอยู่นี่พี่น้อง อุ้ยอีหยังล่ะพี่น้องบัดนี้ กลับลัน บ่มีโตพี่น้องนั่น กลับทำงานแต่ว่าบ่มีโต มีร่องรอยบ่ บ่มีร่องรอยอีหยังพี่น้อง เฮ้ยบ่น่า กลับลั่นแต่บ่มีโตพี่น้องบ่น่าสีเขียวเด้พี่น้อง เป็นหมายเปิดซิ่งใหม่ๆเลย หมายเปิดซิ่งใหม่ๆเลย หนูบ่หน่อยพี่น้องอยู่นี่ อยู่นี่หนูบ่หน่อยครับ หนูหลาย บอกไว้เลย เดี๋ยว สิมาซ้ำใหม่อยู่พี่น้องจุดนี้งาม เดี๋ยวผมสิมาซ้ำใหม่อยู่แล้วก็มันมีจุดข้างหน้าหมู่บ้านคำก่อน ใส่ได้ บ่กี่หลังพี่น้องจุดข้างหน้า มันคำก่อนครับ เป็นงามคือกันพี่น้องที่เป็นริมห้วยไป ผมใส่บ่กี่หลังเองพี่น้องเพราะว่าคำก่อนมาคำคำครับหมู่บ้าน มาลุ้นกันต่อครับผม พี่น้องจุดนึงอยู่นี่ครับ น้ำแป๊บนึงพี่น้องน้ำเกาะ เสียดายพี่น้อง งามได้รุ่นทุกจุดเลยครับ จุดอยู่นี่ โอ้จุดนี้บ่เอาพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ยังอยู่คือเก่า โอเคครับผม น่าโดนพี่น้องบ่เอา หมายงามแห้งพี่น้อง ยังบ่มีคนมาเปิดซิ่ง ข้างหน้ามีอีกสองจุด ถ้าจำบ่ผิด มีเหยื่อ ขี้ไต้อันนึงแล้วก็กระปูอันนึง ถึงแล้วครับ จุดนี้นะเหยื่อขี้ไต้พี่น้อง ใส่ฝ่าวๆเลยพี่น้องจุดนี้มีหยังบ่ ผมใส่แบบฝ่าวๆเลย บ่มีหยังอีดีตัวพี่น้อง <laughs> นี่ครับคือเก่าพี่น้อง ขี้ไต้ยังอยู่คือเก่า อีกจุดหนึ่งจุดเป็นเหยื่อกระปู จุดนี้ เหยื่อหายแต่ว่ากลับบ่ลัน กลับบ่ลันแต่ว่าเหยื่อหายพี่น้องโอ้ยเป็นยังซี่บัดเนี่ยนี่ครับ เหยื่อหาย นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ เพิ่นดันกับเหล็กผมเข้ามาพี่น้องนี่ เพิ่นเข้ามาสิครับ เข้ามานี่ดันขึ้นมานี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ง้างมาเลยพี่น้องขยับเข้ามาหลายเลยครับปกติผมใส่มินมิน เพิ่นดันเข้ามานี่พี่น้องเจอหนูเก่ง เดี๋ยวสิภาพเอา ดันตับมาดึงพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาแก้มือพี่น้องพี่น้องเบื้องไม้ ฟังนั้นผมยังไม่ได้ไปอยู่ครับเนี่ย ฟังนั้นยังไม่ได้ไปอยู่พี่น้อง มาฝ่าๆครับเดี๋ยวพามาแก้มือใหม่พี่น้อง เดี๋ยวพามาแก้มือใหม่ครับผมมาแบบฝ่าๆเลยพี่น้อง โอเคผมเดี๋ยวอีกอยู่ สองหลัง เหลืออีกในในสองหลังครับไปดูน้ำกันครับผมโอเคครับ ครับอีกสองหลังใส่อยู่พูดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสภาพไม้ มาเมื่อวานใส่บ่ทันครับ มาเมื่อวานจุดนี้ก็ใส่บ่ทันพี่น้องเดี๋ยวสิพามาแก้มือใหม่แบบ เต็มๆเลยครับ จัดแบบขัดเน้นๆแต่ว่าก็มีรอย เขาเจ้ามาหาหยอดเขายิ่งพี่น้อง เขาเจ้ามาหยอดเขาอ้อยเขายิ่งเอาเนาะครับเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ มันบ่เบิดดอกครับหนูหนูหลายพี่น้อง มาเบิ่งน้ำกันครับผม หลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายอยู่ในเอาหน่อยได้พี่น้องนั่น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 ครับนั่นครับ นั่นพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ขาสี่ปังงางข้างในนะครับผมโอเคครับ ก็ยามเสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับดักกับเหล็กพี่น้องประมาณสิบ สิบหลังนี่แหละพี่น้อง มาคำคำเมื่อวานครับผมเป็นเหยื่อกับปูเผาพี่น้องเหยื่อกับปูเผา ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่เดี๋ยวสิพามาซ้ำไหมพี่น้อง สิพามาซ้ำไหม คัดเน้นๆหาจุดเน้นๆเลยครับ พอเมื่อวานมาแบบ คำฝ้าวแห้งพี่น้องใส่แบบตะพื้ตะพื้เลยครับ ใส่ข้าวเดียวสิบหลังพี่น้อง ก็ถือได้ก็ได้โตก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับผมเป็นไม้ ริมห้วยไม้ริมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแต้มน้ำกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง นี่ครับผม ได้แต้มสวยๆอยู่ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ลูกกระจอกอีกสามเป็นสี่แต้มพี่น้อง ใส่กำลังกินครับผมใส่นี่ ใส่เฮ็ดกินแซ่บ ก็ถือว่าหมานคือเก่าครับผมพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ มือหมานตัวใหญ่ๆมือหมานตัวน้อยๆปะปนกันไปพี่น้องการหาอยู่หากินกับแบบนี้แหละครับผมบ่ได้จัดบ่ได้เตรียมหยังไว้ครับ หาอยู่หากินกันไปพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม